สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับ ในการแก้ไขปัญหานะครับของรถ ยี่ห้อ Yamaha M slaz นะครับ ของผมปัญหาที่เจอนะครับ ก็คือว่า ใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ เกิดอาการล้อหน้าครับ มันจะกินขอบด้านขวามือมากนะครับ เวลาเราขี่ทางไกลๆอย่างเงี้ย เราจะเกิดอาการล้าปวดแขนด้านขวามากเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากเหมือนกับว่ารถเวลามันขี่ทางตรงแล้วอะเหมือนกับศูนย์หน้ารถมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ มันจะเอียงไปทางขวามือทำให้แขนขวาเราอะออกแรงมากจนเกินไป แล้วก็รู้สึกว่าขี่แบบเบื่อหน่ายเลยอะขี่แบบไม่อยากจะขี่เลยปวดแขนเคล็ดแขนยอกแขนเลย ผมประสบปัญหานี้ประมาณ สองเดือนกว่า จะแก้ไขด้วยการเปลี่ยนยาง ผมก็ว่ามันไม่น่าตรงจุด เพราะว่ายางผมก็อายุปีเดียว เพราะว่าปกติที่เคยเปลี่ยนยางก็ใช้ สอง ปีกว่า ถึงจะได้เปลี่ยน ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการมาดูลูกปืนคอกับถ้วยครับ ก็คือผมไม่ได้ใส่ลูกปืนคอเดิม ผมใส่ลูกปืนแบบสเตเปอร์นะครับ ที่เขาบอกว่านิ่ม แล้วก็หลายๆคนใส่แล้วโอเค แต่ว่าสำหรับรถคันของผมเท่านั้นนะครับ ไม่เหมารวมกับคันอื่น เพราะผมใส่แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับผม อาการคอรถผมมันจะเป็นแบบหลวมๆ พอผมตอกหรือว่าขันแน่นมากเกินไป เวลาขี่รถก็จะเกิดอาการคอแข็ง ขี่ไม่ตรงทาง ขี่จะล้ม ฝืนนะครับ ทรมาน เวลาขี่ ขี่ไม่นิ่ม ผมก็เลยกลับมาใส่ลูกปืนคอเดิมนะครับ โดยการซื้อของใหม่มาใส่นะครับ ราคาไม่แพงครับ สองร้อยกว่าบาท ไม่เกิน สามร้อย ก็แกะใส่เองหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาขี่นิ่มเหมือนเดิมครับ ไม่มีอาการรถยางหน้ากินข้างขวาอีกต่อไปครับ รถตั้งตรงนะครับ ศูนย์นิ่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กัน เผื่อว่ารถใครเกิดอาการหรือว่าปัญหายางหน้ากินซ้ายหรือว่ากินขวาแบบผมนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ไปตรวจเช็คที่ลูกปืนคอก่อน สำหรับบางคันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนคอ ก็ อาจจะมีส่วนเรื่องถ้วยคอเป็นรอยหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาแชร์กันนะครับ เผื่อว่าใครที่กำลังประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ สำหรับรถของผมคันนี้นะครับ ผมเคยเปลี่ยนลูกปืนคอมาแล้ว สี่ครั้งนะครับ ครั้งแรกไปให้ช่างเปลี่ยนใส่ให้เนื่องจากถ้วยคอเป็นรอยนะครับ เป็นร้านช่างด้านนอก ก็คือว่าไม่โอเคนะครับ เหมือนกับช่างใส่ไม่เป็น ลืมใส่แหวนรองตัวล่างนะครับ ผมก็ต้องเอาไปจ่ายหนัก เอาไปเข้าศูนย์ ให้ศูนย์ทำให้เหมือนเดิม เอาไปเข้าศูนย์แห่งหนึ่งครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน กลับมาก็ดีกว่าร้านช่างข้างนอกทำนะครับ จบไป สองพัน กว่าบาท แต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่วันแรกที่ออกมา ผมก็รู้สึกว่าเวลาขี่อะคอมันเอียงๆ มันก็แบบเหมือนเขาตอกถ้วยไม่เสมอกัน ซึ่งมันก็จริงๆครับ ผมก็เลยศึกษาดูคลิปวิดีโอตาม YouTube อะ ก็ซื้อลูกปืนคอหลักร้อยมาเปลี่ยนใส่เอง ค่อยๆแกะใส่ แกะมาก็จริงๆครับ เขาตอกถ้วยลูกปืนคอด้านล่างอะไม่เสมอกัน ตอกถ้วยเอียงเลย อีก อีกฝั่งหนึ่งอะจม อีกฝั่งหนึ่งอะเงยขึ้นมาเลย เวลารถมันขี่ เวลาลูกปืนมันทำงาน มันก็เบ้าไม่เสมอกัน มันก็เอียงๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ กับปัญหาที่พบเจอนะครับ ยังไงชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย